ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็คืออยู่ในเกม อาร์ โอ วี กันนะครับผมนะซึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่น Duo Deathmatch กันนะครับนะซึ่งผมเคยเล่น Duo Deathmatch ไปไม่กี่ตาเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดีกว่ามากดแม่งเลยนะจะหาห้องนานหรือเปล่า ก็ Duo Deathmatch นี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้เรื่องกันเลยเนาะเพราะว่าหลายๆคนแม่งเซียน อาร์ โอ วี ผมอีกเพราะฉะนั้นไม่บอกแม่งนะโอเค เราจะเล่นฮีโร่ตัวใดดีซึ่งผมคิดไม่ออก มันต้องตัวที่แบบวิ่งเร็วนะเท่าที่ผมลองมา โอ้ทีมเรามีมูรานะมูราดฟาร์มแล้วกูจะเล่นอะไรดีเนี่ย กูคิดแป๊บ อืมคริสซี่ใช่ไหมคริสซี่กูว่าตายห่า งั้นเล่นตัวเหี้ยอะไรดีเนี่ย ไวโอเลตผมเคยเล่นแล้วมันไม่ไหวงั้นนาตาย่าแม่งเลยกลัวของจริง เล่นดีปะเนี่ย น่าจะไหวฮะไม่รู้เอามาแม่งเลยไปกดเพื่อนแบกกูด้วย ไม่แบกนี่ไม่ได้นะชื่อผมนี่ก็บอกบอกแล้วว่าทีมฉันคือกาก เพราะฉะนั้นเราต้องโหดใช่ไหมเนี่ย มาโอ้โหฝั่งนั้นมี โอ้ my god ทำไมฝั่งนั้นพี่จะแทงวะน่ะโอ้โหมีมาหลอดมีช้าง โอ้โหแทงเยอะที่ผายเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่า มาเข้าเกมกันมาละเข้าเกมอย่างรวดเร็วทันใจ เราเจาะของที่เราจัดไว้แล้วกัน อันนี้ เปลืองมานาแล้วกันนะ ไปใช้เปลืองมานาเหรอวะ set item สองโอเค เห็นมีแต่คนบอกว่าจะให้ อาร์ วี มันจัด set item ให้มันจะไม่ค่อยดี ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าผมก็จัดปกตินะ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาตีเนี้ยมันเหมือนคลิปอะมันจะได้เวลนะ ประมาณนั้นนะ ซึ่งเราจะแย่งมูราดนะฮะ ไม่กูเหี้ยจังปะอ่าปล่อยให้เขาฟาร์มไปครับ เดี๋ยวเราไปดูล่อนลองฝั่งตรงข้ามอูเนี่ยมาแล้วช้างมึงอะไรฮะกลัวของจริงจำไว้ยิงธนูฮะ เรียบร้อยมาอย่างนี้สวยเลย first blood ฮะแต้มมาจากการฆ่านะครับ โอเค มาดูฝั่งมันดิ เก็บไปหมดหรือยังเก็บไปหมดแล้ว อยู่ไหนกันวะ อ้าวตรงนี้มีศพคนตาย มูราดมันจะเข้าเยอะมากเดี๋ยวมันเกิดมาแล้วมึงตีมันมาได้ อุ้ยตรงกลางมีประเด็นตรงกลางมีประเด็น ศึกหน่อยศึกหน่อย โอ้เรียบร้อยอย่างนี้สวยเลยมึงหวานหมู อันตีแม่งเลยกู มูราดบอกกูไม่ได้สักตัวเลย ถ้าเราเหยียบไอ้ตัวนี้ตัวเล็กนี้เราจะได้เงินทีละร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่สิบเนี่ยแล้วแต่ดวง นะครับซึ่งดีมาก ไปเหยียบเอาเงินสรุปมันได้ร้อยยี่สิบใช่ไหมเนี่ยเออร้อยยี่สิบ นะฟาร์มชิว ชิวชิว ยิวให้เพื่อนหน่อยแล้วกันสงสารนะ จะตายห่าอยู่แล้ว มามากูมาช่วยแล้วเอาช้าง สวยฮะ อุ้ยชิบหายแล้วมูลาดช่วยกูด้วยมูลาดมึงทิ้งกูแบบนี้ไม่ได้นะมูลาดมึงไอสัตว์มึงเอาเลยเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วผมตาย โอ้โหจบเลยกู มูลาดกูเข้าไปอย่างงี้สวยพี่สวย ขอบคุณมากที่มึงมาช่วยหลังกูตายมึงมาช่วยตอนที่กูยังไม่ตายอีดอก <laughs> ต้องรีบไปกลางมีประเด็น เฮ้ยตอนนี้เรานำอยู่ว่ะเราได้เก้าแต้มนะ เยี่ยมเลย อืมไอทีมนั้นแม่งมาเล่นแท้งสองตัวมันได้ที่โหล มึงจะเอาแท้งจากไหนเนี่ยเอ้ยมึงจะเอา damage จากไหนเนี่ยแท้งสองตัวเนี่ย เรียบร้อย ขอฟาร์มเงินแป๊บ อย่ามีใครมานะเว้ยกูฟาร์มเงินอยู่ เออรอบนี้ไม่ได้ร้อยสามสิบเว้ย ทำไมรอบนั้นกูได้ร้อยยี่สิบกูก็งงอยู่เหมือนกัน โอ้โหมูลาดกูเก็บสองโหดจังวะมึงเนี่ย เก็บเงินนะกูไม่สนใจทั้งนั้นเก็บเงินก่อน เฮ้ยช้างมา ช้างมึงรู้ว่ามึงสู้กูไม่ได้มึงก็ยังมาสู้กับกูอีกนะอีดอก โอ้ยยิงว่าวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเออมึงจุกดีจังเลยเนี่ย ยิ่งของเยอะนะเราก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นนะดีมากเลย เอาตรงนี้สองตัวกูลืมดูโทษทีกูกลับไม่ทันแน่ๆเลยแบบนี้ เฮ้ยได้อยู่โอ้โหไม่ทันแล้วอย่างนี้ มูลาดช่วยกูด้วยมูลาดโอ้ย โอ้ยโอ้โห กลับบ้านไปเอาฮิวแป๊บมึงเดี๋ยวพวกมึงเจอกู ตอนนี้ทีมกูไม่อยู่ทีมกูไปไหนก็ไม่รู้กูแย่งกันฟาร์มก่อน แม่กูเฮียอะไรวะเนี่ย ฮิวยังอยู่ไหมวะเนี่ย โอเคเก็บฮิวฮะ มูราดไหวไหมนะกูว่าเออถอยมาถอยมา กูคุยกับใครเนี่ย กูเล่นคนเดียวกูมาช่วยแล้ว เอามันหาย นี่นี่มันอยู่นี่มึงอะไรฮะมึงอะไร เรียบร้อย นี่เอ๊ะทีมดีทีมดี กลางมีประเด็นนะช้างแม่งเก็บตังค์ มึงโอ้โหมันมันอยู่ติดกันตลอดเลยวะมันบอดป่ะเนี่ย ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วเว้ย จริงๆมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย ไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าไอ้หนู มูลาดยิงเปล่า เอามาเก็บฮิวเก็บอะฮะเก็บอะฮะไอสัตว์เก็บเหรอเก็บเหรอ เออ รู้สึกว่าได้ที่หนึ่งนะมันจะโดนล็อกเป้านะ มันจะสามารถกดบอกตำแหน่งที่หนึ่งได้ซึ่งแม่ง สุดยอด นะ โอเค ซึ่งศัตรูไม่จะรู้จุดเราหมดเลยถ้าเรากดนะไอ้ถ้าฝั่งตรงข้ามมันกดนะ ต้องรอเวลาใกล้หมดก่อนนะประมาณหนึ่งนาทีอ่ะมันจะให้เรากด เอากูได้ตัวนี้เฉยคือถ้าเราฆ่าตัวเมื่อกี้นะเราก็จะสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งนะเหมือนโล่ตายเกิด เพียงแค่ครั้งเดียวนั้นนะ บอกเผื่อใครไม่รู้นะ รู้แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นนะ โดนไหมวะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ ทำไมรู้สึกว่าเล่นดีรอบนี้ เล่นเมื่อวานนี่กูกากที่ผายเลย โอ้ยหอยหลอดนี่เออ โอ้โหตอนนี้เรานำเยอะมากเลย โอ้ยเฮียจะตายจะตายกูจะตายเอากูตายกูมีโล่เกิด Group up group up ช้าง คนเดียวกูก็ได้ มาอีกตัวหนึ่ง มึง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  mage กูก็ mage อะเอามึงแรงกว่ากูไอ้สัตว์เอ้ยกูเออ มาแรงกับผมว่ะ ไม่ได้เลย จังหวะนี้มูหลาดเราเปิดกลางฮะยังไงโดนดัน เรียบร้อยโอ้โหมูหลาดกูโหดสัตว์ มูหลาดกูตายแล้ว รู้สึกว่าผมเปรี้ยวบ่อยมากเลย เปรี้ยวบ่อยแล้วก็ตายบ่อยชิบหายนี่มันอยู่ติดกันอีกแล้วเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยงงมากเลย ระบบติดกันหรือไงวะ เอาเยี่ยแล้วเยี่ยแล้วกู อะไรของมึงเนี่ยออกไป อะไรเนี่ยเออ มึงเปรี้ยวกูเหรอฮะไอ้สัตว์เออ เก็บเงินก่อน ได้กี่บาทวะเนี่ย รอบนี้ได้ร้อยเจ็ดสิบบาทนะ น่าจะอยู่ที่เวลาแหละมันจะเพิ่มเงินให้นี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันบอกตำแหน่งผมอะไรปะ เรียบร้อยช่วยกันลุมที่หนึ่งก่อนตำแหน่งกูถูกบอกเรียบร้อยแล้วจ้า กูไม่รู้กูไม่รู้กูฟาร์มเงินก่อน เฮ้ยอย่าตายนะมึงอะ เอ้ย อันตีดิ บางครั้งผมก็กดไม่ไปหลอนๆอยู่ มันเล่นในคอมมันกดยากนะ เรียบร้อย รู้ตำแหน่งเขาได้อะไรอ่ะไม่มี damage แกก็สู้ใช่ไม่ได้ อันนี้สองตัวอีกแล้วมึง กวนตีแม่งไรสัตว์ตายตายเพราะมึงอะ เรียบร้อยแล้วกูก็ตายต่อในขอถึงไหนละใกล้ครบไปแล้วเหลือหนังสืออีกอันหนึ่ง ต้องชนะดีต้องชนะ โอ้โหแต้มเรานี่ก็นำดิ่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยน่าจะชนะแหละนะ <laughs> ผมว่าเราไงเราก็จะชนะแล้วเวลาจะหมดแล้ว แป๊บหนึ่งผมขอเวลก่อน เอ๊บโอเค มึงมามึงมามึงกดมึงกดมาหากูเลยมึงมาลุมกูเลยมึงลุมกูเลยมึงมากูต่อยให้หมดเนี่ยกูต่อยให้หมดเนี่ยกูบอกเลย ไอ้สัตว์ มึงไงล่ะมึง <laughs> ไม่ไม่กูแรงอย่างวะเนี่ย ฮึบ กูคูดาวเร็วไอ้สัตว์ โห mega kill ไอ้เหี้ย คิวดัมเพจคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย โหคิวเป็นซี่ไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ เอออย่างน้อยมึงก็ตายกูก็ตายอ่ะกูชนะแล้วเหี้ยแต้มดังดิ่งขนาดนี้ อืม จะมีใครพลิกเกมได้หรือเปล่าสิบวิสุดท้ายชนะแล้วมั้งอย่างนี้กู นี่คือจริงๆผมเล่นดูโอได้แบบนี้ผมชนะครั้งแรกเลยเนี่ย ทำไมกูตื่นเต้นขนาดนั้น เวลาหมดแล้วกูขอสักตัวนึงอะเออ จบเกมไหมชนะ เรียบร้อย รอบนี้ทีมฉันไม่คือกากรอบนี้ทีมฉันโอเค ไหนดูซิว่าดูสกอร์แต่ละคนที่ว่ามันเท่าไหร่กันบ้าง โหได้อะไรเนี่ยคิวอะไรเนี่ยไม่เคยได้เลยโอเมก้าคิวเนี่ย อ๋อมูราดฆ่าไปสิบหก นี่กูฆ่าเยอะสุดหรอวะเนี่ย ทีมแทงที่ฆ่าน้อยสุดเลยเมื่อแทงมามันก็ไม่แปลกเลยบ้า โอเคหมดนี่ก็ไม่มีแล้วมั้ง ไหนหยุดรับของกัน แป๊บนึงรับของไม่ได้เว้ย เออช่างแม่งกดนี่กัน โอเคนะเอาเป็นว่าไงสำหรับ อาร์ วี วันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันคลิปหน้านะ <laughs> ดูงงหน่อยโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย